สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ยืมรถอากงมาใช้อีกแล้วนี่รถอากงนะ คือว่าถ้าเกิดยืมรถอากงมาใช้ก็แปลว่าจะต้องไปซื้อต้นไม้ใช่ไหมแต่ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ฝนตกด้วย เราจะไปรับน้องพิมพ์ที่โรงเรียนกันค่ะทำไมต้องใช้รถอากงนั้น จะไปถามป๊าป๊าสิ วันนี้เรายืมรถอากงมา เอาไปรับน้องพิมพ์ที่โรงเรียนนะป๊าป๊า
ค่ะ
เพราะอะไรคะแจ้งสิคะ
เพราะรถเบนซ์ไปเข้าศูนย์ค่ะ
รถเรารถใหม่นะคะใหม่มา6 เดือนแล้วเนาะเพิ่ง6 เดือนเองอะต้องไปเข้าสู่ไม่ได้เช็คระยะนะ เพราะว่าระยะยังไม่ถึงใช่ไหมแต่ว่าเอาไปซ่อมอยู่ดีๆหลังคาซันรูฟเนี่ยข้างบนเนี่ยมันก็ติดเปิดไม่ได้ แล้วเราก็เข้าใจว่าอ๋อมันคงติดแบบปีนเกลียวอะไรนิดนึงนี้ใช่ไหมเราก็เอาไปให้ที่ศูนย์ดูว่าอะช่วยเอาช่างช่วยมาเขี่ยๆให้มันเปิดได้หน่อยนี้ใช่ป่ะช่างบอกว่าอะไรไหมคะ คุณพี่ต้องทำนัด เพราะว่า อาการอย่างเงี้ยต้องรื้อ เลยค่ะ3 วันต้องทิ้งรถเอาไว้3 วัน
3 วันไม่รู้เสร็จป่ะนะ
ซึ่ง3 วันนี้ก็อาจจะรู้สาเหตุละว่ามันติดที่อะไร ต้องเปลี่ยนอะไรไหมหรือว่าซ่อมได้เลยก็มารับรถไปถ้าเปลี่ยนอะไรจะซ่อมเลย
หรืออาจจะต้องสั่งอะไรจากต่างประเทศ
หรืออะไรยังไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวปกติอ่ะเราจะใช้แต่รถญี่ปุ่นที่ผ่านมานะคันล่าสุดเอาผาดคันก่อนเอาผาดก็เป็น Lexus ซึ่งมันเป็นญี่ปุ่นนะใช่ไหมซึ่งมันไม่เคยมีปัญหา
อืม
ซึ่งรถญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าแหละว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ขับอย่างเดียวขับแล้วก็แบบเข้าเช็คตามระยะ เราเคยใช้คันก่อนนู่นเลยอ่ะเป็นรถอเมริกาใช่ไหมอย่าไปเอ่ยยี่ห้อ อันนั้นก็มีปัญหาบ่อยมากแบบบางทีมันขับมันก็ดับไปหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่ารถที่เป็นรถญี่ปุ่นที่ใช้มาทั้งหมดอ่ะมันไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
แล้วก็เนี่ยพอมารถยุโรปเอาอีกละรถยุโรปมันเนี่ยเห็นมันงอแง ซึ่งก็มีคนบอกเหมือนกันว่าเอ้ยก็อย่างเงี้ยล่ะรถยุโรปเนาะมันจะชอบมีปัญหาใช่ป่ะจุกจิกอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้
มีอีกนะบางทีฝาท้ายเปลี่ยนไม่ได้
โอ้แล้วฝาท้าย <laughs> วันนั้นไปไอคอนสยามแล้วเปิดเอาของท้ายแล้วก็มีรถมาต่อคิวเราเปิดเสร็จแล้วมันปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดเท่าไหร่ก็ปิดไม่ได้ไอ้รถข้างหลังก็ต่อยาวแล้วก็เครียดเอาปิดทำยังปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ แล้วมันก็เป็นครั้งนั้นครั้งหนึ่งแล้ว 2-3 วันก่อนก็เป็นอีกก็เลยบอกช่างว่าช่วยดูให้หน่อยทำไมฝาท้ายมันชอบไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนนะก็เป็นอีกค่ายหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งแต่เป็นยุโรปเหมือนกันวันก่อนก็มีปัญหาต้องรถไปทิ้งไว้ศูนย์นานมากเพราะว่าต้องอัปเดตโปรแกรมอัพไปอัพมาสตาร์ทไม่ติดเฉย <laughs> เพื่อนก็บอกว่าทำไงดีไม่มีรถใช้แต่ศูนย์นั้นเขาก็เขาคงสงสารว่าเป็นความผิดเขาเขาก็เลยเหมือนกับให้รถแบบอะไรนะทดลองขับมาขับอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราไม่มีก็ยืมรถอากงนะคะมาขับก่อนเป็นไงโอเคไหม ขับชินแล้วอะป๊าป๊าใช่ป่ะ
โอเค
คุ้นแล้วเพราะว่าไปซื้อต้นไม้หลายครั้งมากเลยไปซื้อมาไม่ต่ำกว่า
อืม
4-5 ครั้งแล้วใช่ไหมเอารถอากงไปเนี่ยอะ
ใช้ได้ดีนะ
ใช่ดีๆใช่ไหมรถอากงนี่กี่ปีแล้วว่า
โอ้10 ปีแล้ว
10แล้วมั้งน่าจะมี10 ปีแล้วยังใช้ได้ดีอยู่เลยค่ะน้องพิมพ์ฮัลโหลแม่เข้าประตูโรงเรียนมาแล้ว หนูออกมายัง อ๋อแม่กไม่ได้งั้นหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนเพราะข้างนอกรถติดมากๆ <laughs> หนูเห็นแล้วเหรอเออใช่เพราะว่ารถแม่ไปเข้าศูนย์ไง
อะไรคะไม่บอกให้เตรียมตัวเลย ตากฝนมากค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างทำไมเห็นเลยเหรอว่ารถพอขับมาเห็นเลยเหรอว่าเป็นรถอากง จะเซอร์ไพรส์ซะหน่อยว่าเออหารถไม่เจออะไรเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะเห็นเลยค่ะเพราะว่าก็แม่บอกว่าเข้าประตูมาแล้วแล้วหนูมองไปมันไม่มีคันไหนที่เป็นรถเราเลยค่ะ
อ๋อเราก็เลยเห็นรถอากง
แล้วก็เลยเห็น ว่าหนูจำทะเบียนไม่ได้แต่หนูเห็นว่ามันเป็นราชบุรีและกระบะสีเดียวกันก็เลยเดาว่าใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เลยถามแล้วแม่ก็เลยบอกว่าใช่ใช่ใช่
ฝนตกหนักมาก
อันนี้ก็อาจจะเซอร์ไพรส์หนูเหรอคะว่าแบบว่าให้หนูหารถไม่เจอเหรอคะ
เออใช่ <laughs> เมื่อกี้รถโทรมาแล้วนะป๊า
อืม
โทรมาถามอาการ
ต้องถามอาการ
ใช่
หนึ่งวันยังไม่รู้อาการอีกเหรอ
เออไม่รู้โทรมาบอกว่าเออทำไมมันถึงเปิดมันเปิดไม่ออกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเหรอ
ทิ้งไว้หนึ่งวันแล้วนะตั้งแต่เช้า
เขาก็อ๋อแล้วเขาก็วางไปเราก็เลยเอาตกลงยังไงตั้งแต่ครั้งก่อนนะคะหลายวันก่อนอาทิตย์ก่อนที่แม่เอารถไปเข้าศูนย์วันนี้จะไปเอาแล้วค่ะก็คือทีแรกอะที่เอารถไปเข้าศูนย์เพราะว่าไอ้ซันรูฟมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมก็นึกที่ครั้งแรกก็นึกว่าแบบว่าเออแก้ง่ายๆ
ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเอา
เอาอะไรมาเคลียร์เคลียร์
อะไรไขควงแงะๆลงมา
ปรากฏว่าไม่ใช่ต้องรื้อดูแล้วช่างก็บอกขอรื้อดู3 วันอ่ะ3 วันปรากฏว่าก็ว่านานแล้วนะปรากฏว่าพอรื้อดูเสร็จช่างก็พบ
ไม่ปรากฏว่า3 วันเนี่ยแค่รื้อ
แค่รื้อยังไม่ได้ซ่อม
อืม
คือ3 วันที่ช่างบอกเนี่ยหมายถึงว่าเราจะรู้ว่ามันเป็นอะไรก็คือเหมือนกับว่า ยางที่รองไอ้ตรงข้างๆอ่ะมันฉีกไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉีกช่างเขาก็เลยบอกว่าช่องสั่งอะไรโชคดีอีกที่ว่าอันนี้เรียกว่าโชคดีแล้วนะเพราะว่าพอสั่งไปอ่ะในโรงงานมีอยู่สองชิ้น
ฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีนะหรือแย่งไม่ได้ต้องรอเป็นเดือนต้องสั่งจากเมืองนอก
รอเป็นเดือน โอ้โน
โชคดีที่ได้มีสองชิ้นก็ได้เราได้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ สั่ง3 วันผ่านไปแล้วก็มันติดเสาร์อาทิตย์ด้วย <laughs> แล้วก็สั่งมาในวันจันทร์เอามาเปลี่ยนเสร็จวันหนึ่งแล้วก็ อีกวันหนึ่งไปรับเบ็ดเสร็จทั้งหมดวันเนี้ยที่ไปรับก็คือเป็นวันที่6 แล้วก็คือทุกคนก็คิดถึงรถแม่มากเลยเด็กๆนะเด็กๆโดยเฉพาะ พิมไม่ใช่นัชชานี่ตัวบ่นเลยว่าเมื่อไหร่รถป้ากวางจะมาเพราะว่ารถอันเนี้ยรถอากงทีนี้รถอากงมันเป็นรถกระบะไงมันก็จะกระโดดกระโดดนิดนึงมันจะกระด้างอ่ะเวลาขึ้นลูกกระเด้งทีมันก็แบบตัวลอยกันตัวลอยกันใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่มีระบบ
นัชชานี่แหละ
entertain ที่เปิดเพลงเพราะๆได้ใช่ไหมจริงๆมันก็เปิดได้ไงแต่เด็กอ่ะคือเด็กอ่ะมันบ่นกันใหญ่เลยว่ามันเสียงลำโพงไม่เพราะนู่นนี่นั่นใช่ไหมนี่รถอากงบอกนี่รถอากงเนี่ยต่อบลูทูธเปิดเพลงได้เนี่ย
เขาบอกว่า
ก็หรูแล้วนะเพราะว่าเนี่ยรถมันอายุ10 ปีแล้วอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเหม็นด้วยเหม็นมันมีกลิ่
อ๋อใช่มันมีกลิ่น
มันจะเป็นเบาะผ้าไงแล้วก็เก็บมานาน
ไม่แล้วเราว่าบางทีอ่ะมันมีกลิ่นภายนอกเข้ามาพวกกลิ่นท่อไอเสียอะไรเงี้ยอาจจะเข้ามาร่วมมาบ้างบางครั้งอะไรเงี้ย เด็กก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่เราจะได้รถเมื่อไหร่เราจะได้รถป้ากวางคืนมาเมื่อไหร่จะได้รถแม่คืนมาวันนี้แหละจะไปเอาแล้วแต่ว่าก็คือโชคดีก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพราะว่าเขาก็ทางศูนย์ก็ส่งเคลมให้เรียบร้อยอะไรอย่างงี้อ่ะโอเคจะได้คืนมาละ โอเคค่ะรับรถเรียบร้อยตอนนี้ก็เปิดใช้งานได้ปกติแล้วนะนี่ฉันดู นี่